สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับวันที่ simple นะครับเพราะว่าตื่นมาเนี่ยปวดหัวนะครับ <laughs> simple ตรงไหนวะไอ้เชี่ยตื่นมาปวดหัว นะวันนี้มาอยู่กับ Valo อีกแล้วนะครับซึ่ง rank เนี่ยผมไม่แอบเล่นมา <laughs> นะครับ ก็ เปิดมาได3นะครับ <laughs> ตาที่กูเล่น Omen นี่เหี้ยหมาจัดเลย <laughs> ยิงไป5ตัว แต่ว่าคิดในแง่ดีนะครับทีมเราเล่นดีนะครับเรา support เพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับแชท นะครับ ร้านค้านะวันนี้ไป ชื่อมาบ่อยนะเนี่ยมาบ่อยนะ Phantom เนี่ยอันเนี้ย แล้วก็มีอะไรเนี่ยคลาสสิกทีมนะครับ blah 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 นะ วันนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรมากนะครับ rank นะครับเหมือนเดิมวันนี้ ขี้เกียจ <laughs> นะครับไม่มีอะไรพูดนะวันนี้ เราจะไปแบบเกมไวนะครับ วันนี้ก็จะไปรับชมนะครับฝากกด sub กด Like ให้ด้วยเหมือนเดิมนะครับไปดูในเกมดีกว่า
A few moments later.
ผมเล่น Fade อยากเล่นนะขี้เกียจเล่น Skye แบบนี้ไม่เป็นนะเล่น Fade ดีกว่า แล้วมาเล่นอยู่ห้อง Diamond 3นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะตึงพอตัว หวังว่าจะเป็นเกมที่ดีสำหรับผมนะหวังว่าผมจะไม่ซวยเกินไปนะครับ ซวยเกินไปนี่แบบว่า อ๋อไม่ได้ไม่โอเคไม่ใช่เรียกกูเนาะ น่าจะเจอ เพิ่มทีมเก่านะครับ ไปขอเป็นเกมที่ดี
B B
B B
Okay.
กูแบกรับทุกความทุกอย่าง
Spike planted.
ไอ้เชี่ย คลาสสิก48ตาย
Some my eyes are down.
โอ้โห elbow
One elbow one elbow elbow elbow.
Last player standing.
Fuck.
One
Low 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 one HP.
เหยียดแม่คนไทยทั้งทีมปะเนี่ยไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยคนไทยทั้งทีม หายแล้วแชทตอนนี้กูต้องเม้มหน่อยไหวกูโดนด่าไอ้เหี้ย
Where are you? Mark one.
เชี่ย
TP TP TP.
ลูกสอง
No more.
จะรู้แล้ว nice สวย เชี่ยมันเล่นลูกสองจริงทางไรหมา พีพี
แคแรมครบ I don't know.
เออแม่ง
One enemy remaining.
สวย ไปแล้วมั้ง
TP TP.
Spike planted.
อุ้ย มาด้วยกันนะโคกับเลน่า ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยนะไอ้ skin นะ
Can't use that.
Cyberpunk อะ
Last player standing.
ว้า
Clutch.
Spectre แม่ง god ว่ะไอ้เหี้ยที่มาด้วยกันตายด้วยกันเลยมึง
Dream.
B long มัน
Face your fear! Where are you? Four.
Back side, back
We'll catch them.
Spike planted.
Bring them down.
10, 10, come down, come down.
Bring them down.
Oh, 65.
Try again. You had your fun.
Two back side, two back side.
My turn.
One enemy remaining.
Back side, back side, back side.
Side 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 back side back side back side.
ขอด้วยนะสวยมาก
Where are you? Bring them down.
เหี้ยเยอะจังวะ
We'll catch them.
Spike planted.
Bring them down. Face your fear! Fire in the hole!
Last player.
แม่นี่แม่งโผล่เป็นหนอนเลยเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาสวยเพื่อนมันไม่ผีกับกูเลยมันแอบมันก็โผล่อีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยเฮ้ยกูขัดใจวัยรุ่นเซ็งว่ะไอ้แชทแม่ง
My territory, my rules! Back like I never left!
Where are Spike planted.
Oh.
Party's over. There.
Wait, wait, wait.
Right where I thought. My catch them.
One enemy remaining.
Besale.
Last player standing. My ult is ready.
เนี่ยมันต้องพีคอย่างงี้ไอ้เหี้ยแม่งแอบแอบแอบมันจะสนุกไหมอะเพื่อนเหี้ยมันไม่พีคกับกูสักคนกูไม่ได้ยิงเลยไอ้เหี้ยแม่งไม่พีคเดี๋ยวหน้ากูตาย
Take hold.
One more, one more. Little.
Nightmare, take them! I'll find you. Mark one.
Last player standing.
มึงใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งมีน้ำโหดิ
No charges.
Spike planted.
เออ
Hi.
โมกูไม่ถึงหรือเปล่า
Bye.
วางเป้าไปไล่เป้าไปจังหวะนี้ครับสายมือตัวหนึ่งครับอูก้าตัวหนึ่งปั๊บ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 ไปเพื่อนเมื่อกี้รู้สึกว่าใครมีน้ำโหนะสโมก
Spend everything. Hoarding money is useless.
สโมกสโมก <laughs> ใจเย็นเพื่อนเฮ้ยฮะ พี่ฟอลด้วย
Where are you?
โอ้เชื่อพวกมึงเล่นกันสุดยอดมากอะพวกมึงเล่นกันแบบว่า สวัสดีเพื่อน คิดว่ามีเป็ดตัวเดียวไอ้เชี่ยเลสโผล่พ่อมึงตาย
One enemy remaining. Spike down A.
เลสมัน40โอ้ยเสียงมึงหลุดแล้วเพื่อนมึงสวยละ โอ้ย สุดยอด
ครบโล โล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 ฮีโร่ฮีโร่
Where are you? No
Go back go back go back.
Bring them down.
Back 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 now now.
I can love you.
Low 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 back side low back side.
TP ตัวหนึ่งอ่ะได้ยินเสียงอยู่
ตัวที่
One enemy remaining.
ชิ้นนี้ TP วะเมื่อกี้ I can ไปแล้ว
Bring them down. Dropping smoke.
Camera taken out.
เพื่อนโคตรแบดเลยเพื่อนแบดจริงเพื่อน
Spike down B.
สวยเพื่อน
ชิวชิวชิว
ชิว ชิวเว้ยเพื่อนบอกชิวนะ สบายใจเลยเลยนะกูพูดชิวอ่ะพูดจริงนะ มีการเดียนนะไม่ศพกูอ่ะ
30 seconds left.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูชอบอ่ะ
ทีที
ทีมา heaven
ไปเลย
Spike planted.
โอ้โห
Last player standing.
อุ้ย Heaven แปลง
One enemy remaining.
มาเดไอ้เหี้ย มาดิไอ้เหี้ย
Well play well play TP TP TP.
My camera is
Reloading.
Blocking sight.
มึงยิงกระแพงให้กูหน่อย
Bring them down. Where are you? My ult's ready. Mark one.
ไปตัว
Eh, go, eh?
Take Here.
Two back side.
Our
Go back, go back, go back.
I got the spike.
Spike down B.
เชื่อคมแม่งแม่นเชี่ยแล้วเนี่ย
Put down.
ไม่กลับด้วย เรายืนยันที่จะสู้นะครับ จังหวะนี้ครับ ไปครับ ไปแล้วไม่อยู่แล้วเลยแม่งเมียตีด้วยเฮีย
Player standing.
มันแสบ นะ
Why you push, bro?
ไอ้เชี่ยมันแสบนะ
Find you. I have the spike.
Spike down A.
Reloading.
Fire in the hole!
มาแล้วเพื่อน
Last
โอ้ย
standing.
สองตัวเลย
Down A.
สวยสวย
Defenders win.
ไอ้เฮียแม่ง ไอ้เฮียคิดว่าตัวเดียวไอ้สัตว์อยู่สองตัวทำไม Diamond มันแม่นยังวะเว้ย Diamond ก็เฮียแหละไอ้สัตว์ Diamond ก็คุยดิไอ้เฮียมึงดูดิไอ้เฮียตามนั้นแชทผมอยู่ Diamond ที่เจออุบิเหตุ2นะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสุดยอดเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้แชทนะขอบคุณทุกคนนะที่รับชมกันจนจบนะครับก่อนจากกันนะฝากกด sub กด Like ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับไปละ